ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณสุทัศน์นะครับ คุณรุตนะฮะแล้วก็ท่านผู้บริหารของทางเงินเทอร์โบ ทีมงานของเงินเทอร์โบนะครับ แล้วแน่นอนนะครับ เพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ จริงๆวันนี้ดีนะมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ที่ไอคอนสยามนะครับ แล้วก็ได้รับความกรุณาจากทาง Major Cineplex เนี่ยนะครับที่ให้มาใช้นะครับ ผมเองเมื่อกี้นั่งดูเนี่ย นะเดี๋ยวค่อยค่อยมาถามคำถาม นะครับ นั่งดูโลโก้นะผมชอบมากเลยนะอันนี้นะสีเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย มันมันมีความรู้สึกของไอ้ตัว chemistry ที่ไปกันได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ by the way นะวันนี้อย่าแปลกใจนะครับ ผมแต่งตัวเป็นวัยอิสระมากเลยนะครับ ก็คือความแก่นะครับกับพวกคนหนุ่มๆและสาวๆนะครับ ก็ให้เห็นความเปรียบเทียบนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคำถาม
คำถามคือ ความพร้อมของเมืองไทยประกันชีวิตที่รองรับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ครับคุณสาระ
จริงๆจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมเรียนว่าเพื่อนๆสื่อมวลชนเคยเคยได้ยินว่าเรามีความตั้งใจมากว่าทำยังไงที่เราจะเข้าถึงคนตัวเล็กได้ นะหลักการที่ เอ็ม ที แอล เคยนำเสนอเรื่องของ democratize ในเรื่องของตัว Life and Health Insurance เนี่ยนะครับในการเข้าถึงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการที่ได้เข้ามาเรียกว่าเป็น partner กับทางเงินเทอร์โบเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นตัวช่วยของการเข้าถึงนะย้ำนะครับ Product ดีแค่ไหนเนี่ยนะฮะถ้าเข้าเข้าไม่ถึงมันก็คือไม่มีอยู่ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็กลับมาตอบว่าวันนี้ถือว่าเป็นการที่ว่าเปิดฤกษ์ที่ดีมากนะครับของการที่ได้มาเป็น partner กันในการเข้าถึง และก็มีส่วนที่จะเข้าไปช่วยกับคนตัวเล็กครับครับ
ครับผมขออนุญาตกลับไปทางที่เงินเทอร์โบครับอยากให้คุณสุทัศน์พูดถึงความร่วมมือครั้งนี้กับเมืองไทยประกันชีวิตครับเป้าหมายร่วมกันเพื่อให้สินค้าและผลิตภัณฑ์ของทั้งสององค์กรเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนที่คุณทางคุณสาระเล่าเมื่อกี้นะครับ เราเนี่ยตอนเราตั้งขึ้นมานะครับเราเรา เราก็เห็นแล้วแหละว่าจริงๆมันความยากในการเข้าถึงคนตัวเล็กคือ ticket size มันเล็กก็คือพูดง่ายๆคือผลิตภัณฑ์ต่อชิ้นมันเล็กนะครับ
อืม
เวลาผลิตภัณฑ์ต่อชิ้นมันเล็กเนี่ย การที่ทำให้มันเกิดมันยากเพราะว่าต้นทุนมันเยอะมากต่อหน่วยนะครับพูดง่ายๆคือของชิ้นเล็กต้นทุนก็จะแพง เราเนี่ยเราเราเริ่มเราเริ่มธุรกิจจากสินเชื่อนะครับเราทำสินเชื่อก่อน แล้วเราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยประกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับคนตัวเล็กเพราะว่า คนตัวใหญ่เนี่ยถ้าคนในครอบครัวผู้นำในครอบครัวเป็นอะไรไปถูกไหมครับก็ ไม่เป็นไรเพราะว่าก็เป็นเรื่องเศร้าแต่จริงๆก็จะไม่เดือดร้อนเท่าคนตัวเล็กเพราะคนตัวเล็กไม่มีไม่มีอะไรเลยนะ เงินก็มีไม่เยอะ ฉะนั้น การที่คุมความเสี่ยงเนี่ยสำหรับคนตัวเล็กหรือการที่ทำให้เขามี ใช่ผมใช้ว่ากำแพงไว้พิงไว้ไว้เอาไว้เอาหลักพิงเนี่ยมัน มันสำคัญ มันทำให้ มันก็เลยเป็นโจทย์นะตอนนั้นว่าเฮ้ยเรามีสินเชื่อแล้ว เราอยากจะลุยประกันเนี่ยเราต้องหา partner คนหนึ่งที่ ฟิตกับเรานะครับ แล้วก็ ถ้าจะเล่าให้ฟังจริงๆตอนเราหา partner เนี่ยจริงๆเรา เราหาง่ายมากเลยนะคือเราคือเราผมก็ไปนั่ง search ในอินเทอร์เน็ตดู feedback ว่า ลูกค้าพูดถึงแต่ละเจ้ายังไง แล้วก็จริงๆเนี่ยเราก็เมืองไทยเราก็ narrow ได้น้อยมากครับก็มีอยู่ เจ้าที่คนพูดถึง positive มาก แล้ว เราก็คุยกัน นะครับ มันก็เลยเกิดแบบว่ามันเป็นระยะยาวที่เราเริ่ม work กันมาประมาณสักสามสี่ห้าปี แล้วก็ work กันเข้าขาได้ดีมากก็เลย เราก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไปได้มากกว่าตรงนี้ คือคือสิ่งที่เรามองคือเอ๊ะเรา เราสิ่งที่เรามีคือเรามีสาขา เราเข้าถึงคนในชุมชน นะครับ เราสามารถเป็นตัวที่จะช่วยนำพาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ฟิตกับคนในชุมชนเนี่ยเข้าไปหาคนในชุมชนได้ก็เลยที่มาที่ไปนะครับ
ครับผม มา